สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง แรนดอมคลิปนี้เราจะมาตรวจสอบ สายตาของคนที่อยู่รอบๆตัวมือที่3และคนรักเก่าของคุณป้าข้างบ้านนะคะ เขาจะพูดถึงความสัมพันธ์ของคนรักเก่าของคุณและมือที่3ว่ายังไง ส่งผ่านพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม Sagittarius ราศีธนูชาธาตุไฟ Virgo ราศีกันธาตุดิน เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลม Earth ธาตุดินพฤษภกรกฎ Mercury คนเกิดวันพุธธาตุน้ำ Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำจูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาเรา2-3คนมี22 26 9 15 6 4 3 แล้วก็18นะคะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางไม่ซีเรียสไม่เครียดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า คนรักเก่าของคุณและมือที่3เขาพูดถึงคุณกันว่ายังไง ในสิ่งที่เขาเห็นในสิ่งที่เขาอาจจะมีการส่องมีการดู หรือว่านะฟังเรื่องราวของคุณมาจากคนอื่นก็ได้นะเขาสองคน พูดถึงคุณว่ายังไง เห็นไหมนะคะเขาสองคน <laughs> เหมือนคลิปแรกอีกแล้วนะคะมือแม่นจริงๆนะเป็น เรียกว่าเป็นรักสามเศร้าในรูปแบบของ LGBTQ นะคะเขารักกันกันหนุ่งกันหนิง นะมันเหมือนกับประมาณที่เขาอยู่ในโลกของความรักของเขาเวลาที่เขาไม่มีคุณน่ะนะคะซึ่งเขาแสดงออกเหมือนมีความสุขนะจริงๆแล้ว นะคะแล้วก็โชว์ด้วยโชว์ว่าเขารักกัน นะคะ เขาโชว์ประมาณเนี่ยว่าเหมือนมือที่3เนี่ยเยาะเย้ยเย้ยหยันคุณในรูปแบบของการที่เขาแย่งชิงคนรักของคุณไป นะเขาก็บอกกับคุณว่าเนี่ย ถ้าแบบคุณ มีลูกกับคนรักเก่าของคุณมือที่3ก็บอกว่าคุณเนี่ยเป็นคุณแม่ที่ดีนะเป็นคนที่ดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยแหละอ่อนโยน อ่อนหวานดูมีเสน่ห์ นะมีความเป็นแม่สูงนะคะก็บอกแบบเนี้ยคุณรับผิดชอบดีคุณมีความรับผิดชอบดีในช่วงเวลาที่เขากับมือที่3น่าที่จะไปอยู่ด้วยกันนะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเนี่ยน่าจะเคว้งคว้างแหละเขาบอกแบบนี้ นะคุณก็คงจะคิดถึงเขานั่นแหละนะก็รักเขามากเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่คุณอาจจะเหมือนกับว่าคือเรียกว่า เหมือนกับก็ต้อง ว้าเหว่นะคะหรือว่าคิดหาหนทางนะคะคิดดิ้นรนต่อสู้หาเงินหาทอง ไปเลี้ยงดูลูกเลี้ยงดูตัวเองนะคะก็ต้องดั้นด้นอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมดา นะแล้วตัวของคุณเนี่ยเวลาที่คุณมีเงินมีทองนะคุณก็เป็นคนที่แบ่งปันนะมีน้ำจิตน้ำใจแหละเป็นคนดีแหละนะคะเป็นคนที่ช่วยเหลือเขาบางทีเนี่ยตัวของคุณอาจจะเอาเงินของคุณเนี่ยมาช่วยเหลือคนรักของคุณก็ได้นะคะซึ่งคนรักของคุณก็พูดเวลาที่เขาไม่มีเงิน นะคุณก็เอาเงินของคุณนะหาหยิบยืมมาช่วยเหลือเขาเขาก็พูดถึงอยู่นะคะว่าคุณก็เป็นคนมีน้ำใจ และคนรักเก่าของคุณเนี่ยมองว่า เขาก็พูดถึงคุณเวลาที่ เขาเหมือนกับ มีปัญหาสุขภาพร่างกาย นะคะเรียกว่าเหมือนจะต้อง ป่วยนะคะ เหมือนคุณก็ไม่ค่อยจะใส่ใจเขาเท่าไหร่เขาบอกแบบนี้นะคุณไม่ค่อยที่จะสนใจเขาเท่าไหร่คุณไม่ค่อยที่จะไปดูแลเขาเท่าไหร่เลยเหมือนปล่อยให้เขาอยู่คนเดียว นะคะอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายคุณไม่ค่อยเอาอกเอาใจเขานะประมาณที่พูดให้มือที่สามฟัง เขาก็รู้แหละนะคะเขาบอกว่าเขาก็รู้แหละว่าคุณน่ะรักเขามากนะคะรักด้วยความจริงใจรักด้วยความ ใสซื่อบริสุทธิ์นะเหมือนคุณไม่มีที่พึ่งไม่มีที่ไปเนี่ยนะแต่คุณก็ไม่ได้คาดหวังกับความรักครั้งนั้นเลยทั้งที่คนรักของคุณเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่จะมอบให้คุณเลยนะเขาบอกแบบนี้แต่คุณก็รักเขานะเห็นไหมนะช่วยเหลือ support กันเนี่ยนะกระเตงกระเตงกันไปทั้งที่ไม่มีอะไรเลยไม่มีสมบัติพัสถานอะไรเลยคุณก็ยังเกาะคอคนรักเก่าของคุณไปประมาณเนี้ยคือมันมีความรัก นะมันมีความรักที่ใสซื่อจริงใจอยู่นะคะและคนรักเก่าของคุณก็บอกว่าในช่วงเวลาที่คุณไปอยู่กับมือที่สามเขาก็รู้แหละว่าคุณอะแอบติดตามแอบดูแอบส่องผ่านช่องทางโซเชียลเหมือนคุณก็ยังทำใจไม่ได้หรือว่าคุณก็ยังรักแล้วก็คิดถึงเขาอยู่เขาบอกแบบนี้ก็มีความหลงตัวเองเนาะคนรักเก่าของคุณเนี่ยนะคะ คุณไปสืบไปส่องเขาคุณไปแสดงตัวให้เขารู้หรือเปล่าว่าคุณไปสืบไปส่องเขา และเขาก็บอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนมีความรู้มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะเป็นคนจิตใจดีมีศีลธรรมนะแล้วก็เป็นเหมือนเป็นคนที่อาจจะมีการทำอาชีพการงานที่ชี้แนะแนวทางให้กับคนอื่นก็ได้นะคะ เป็นคนที่เป็นไกด์ไลน์ให้กับชีวิตของคนอื่นนะ มือที่สามนะแล้วก็คนรักของคุณบอกว่าโอ้ย คุณเนี่ยคือเหมือนแบบ ทำอาชีพการงานที่มันโดดเด่นอะนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จมือที่สามบอกว่า ประมาณที่คนรักของคุณและมือที่สามไม่อยากจะให้คุณประสบความสำเร็จ ไม่อยากจะให้คุณมีชีวิตที่ดีกว่าพวกเขาเขาหมั่นไส้คุณเขาอิจฉาคุณเนี่ยเขาพูดถึงคุณแบบเนี้ยประมาณเนี้ยคือก็ยังไงแล้วประมาณเขามาอยู่ด้วยกันแล้วถ้าหากคุณจะมีชีวิตที่ดีมากกว่าพวกเขาเขาไม่ยอมนะคะนี่คือสิ่งที่เขาพูดกัน เขาอยากจะให้ชีวิตคุณตกต่ำหรือว่านะแอบนินทาแอบพูดลับหลังคุณนะคะทั้งที่พวกเขาสองคนเนี่ยนะคะหน้าที่จะแบบคือทำร้ายคุณไงหักหลังคุณไงแต่ก็ไม่ยอมรับผิดนะคะ เรามาดูสิว่า มือที่สาม ถูก ป้าข้างบ้านเพื่อนสังคม พูดถึงเขา นินทาถึงความสัมพันธ์ของเขาสองคนว่ายังไง ไม่ว่าจะเป็น เพื่อนร่วมงานป้าข้างบ้านญาติพ่อแม่พี่น้อง นะพูดถึงเขาสองคนว่ายังไง พวกเขาถูกนินทาว่ายังไงนะคะ สองเหรียญ เขาบอกว่า สองคนเนี่ย เหมือนกับเป็นคนที่ขยันทำมาหากินเนาะ เป็นคนที่อาจจะมีปัญหาการเงินหรือเปล่า นะคะประมาณนี้คือทำไมขยันกันจังเลยทำไม หาเงินนะหรือว่าขมักเขม้นนะคะเหมือนกับมีในเรื่องของการที่เขาสองคนเนี่ยนะคะหมุนเงินนะคะอาจจะเป็นการไปหาหยิบยืมเงินก็ได้นะเพราะว่า8คาถาเนี้ยเป็นในเรื่องของการไปพูดนะไปพูดไปสื่อสารนะคะเกิดจากความเครียดเกิดจากการที่ใช้ชีวิตแบบ สุขสบายนะคะแล้วก็ไปขอหยิบยืมคนอื่นเขานะซื้อกินซื้อใช้อารมณ์เนี้ยแล้วมันเกิดมาจากวิบากกรรมเนาะ วิบากกรรมในสิ่งที่พวกเขาสองคนเนี่ยทำไว้นะคะป้าข้างบ้านก็เลยเหมือนกับว่าประมาณพูดบอกว่า ไอ้ที่เหมือนกับเงินไม่พอใช้แล้วก็ชอบไปหาหยิบยืมคนอื่นเขาเนี่ยก่อนหน้านี้คือเหมือนกับเป็นคนรวยเลยอะนะคะเป็นคนที่มีในเรื่องของการเงินดีมีในเรื่องของหน้าที่การงานดีแล้วทำไมถึงทุกวันนี้ คืองานก็มีนะแล้วก็ เงินไปไหนกันหมดนะคะประมาณนี้ทำไมถึงไปหาหยิบยืมชาวบ้านชาวเมืองเขามานะคะแล้วก็ดูเดือดร้อนตลอดเลยอะนะป้าข้างบ้านบอกป้าไม่มีหรอก ป้าไม่มีให้ยืมหรอกนะไปทำงานเถอะอารมณ์นี้นะคะป้าข้างบ้านก็ไล่ให้เขาสองคนเนี่ยไปหาทำงานทำการบ้าง ไม่ใช่มาหยิบยืมซื้อกินซื้อใช้ใครจะให้ยืมเมื่อไหร่จะคืนป้าข้างบ้านบอกนะคะก็กินใช้แบบหรูอยู่สบายแบบเนี้ยนะไม่เคยจะวางแผนไม่เคยจะเก็บออมนะมีแต่มายืมมีแต่มาขอนะคะ และป้าข้างบ้านพูดบอกว่า ก่อนหน้านี้ ประมาณที่เหมือนกับฝ่ายหญิงนะคะ ฝ่ายหญิงมือที่สามเนี่ยเหมือนจะรวยนะ เหมือนจะล่ำซำนะเป็น The Empress เนี่ยสมบูรณ์แบบเลย มีเงินมีทองมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าพอไปยุ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ไปแย่งครอบครัวเขามา นะคะ เหมือนตั้งใจเนี่ย Queen of Swords เนี่ยนะคะ ตั้งใจไปแย่งภรรยาสามีเขามานะมาเป็นคู่รักมาเป็นของตัวเอง มาเป็นครอบครัวของตัวเองแล้วเป็นไงล่ะ ได้อะไรมา ได้ผู้ชาย7ดาบ ได้ผู้หญิง7ดาบนะคะ ได้คนที่ไม่จริงใจ ได้คนที่ ไม่มีความรับผิดชอบนะคะ ก็ไปแย่งนะแมงดามาเนี่ยนะคะ ก็ต้องยอมรับนะว่า <laughs> ไปอยากได้ของเขามาทำไมนะคะ อารมณ์เนี้ย อารมณ์ไปได้ผัวได้เมีย ไปแย่งเขามาเนี่ย เขาเป็นครอบเป็นครัวกันอยู่ดีๆ แล้วตัวเองเจออะไร เจอปัญหาการเงิน นะ เจอวิบากกรรมเนี่ย คิดว่าเป็นความรักเหรอ มันไม่ใช่ความรักนะเนี่ย มันไปพรากลูกพรากเมียพรากสามีภรรยาเขามาเป็นของตัวเองเนี่ย เคยสำนึกผิดบ้างไหมอารมณ์นี้นะคะ ประมาณป้าข้างบ้านบอกมือที่สามเธออยู่ดีๆของเธอไม่ว่าดีนะ เธออ่ะเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาด เป็นคนหาเงินหาใช้เองเก่ง เป็นคนเก็บเงินนะคะ แล้วก็ไปเลือกที่จะไปมีความสัมพันธ์ เลือกที่จะไปแย่งชิงคนรักของคนอื่นเข้ามา เป็นไงล่ะ เจอแมงดาซะงั้น นะคะ ทีนี้แหละนะคะ เดือดร้อนเลยนะคะ คืออยู่ดีไม่ว่าดีอ่ะ เป็น The Empress ไม่ว่าดีนะ และนะป้าข้างบ้านก็พูดถึงความสัมพันธ์ของมือที่สามว่า มือที่สามกับคนรักเก่าของคุณเนี่ย เหมือนมาเจอกันในรูปแบบของการที่ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชักนำเลยนะ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รูปแบบไหนไม่รู้แหละนะ แต่มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรูปแบบของ The Magician ปาฏิหาริย์นะคะ เป็นในเรื่องของ The Hermit เป็นในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจจะมองไม่เห็นนะคะ มารักกันมาชอบกันมาเป็นครอบครัวกัน นะ เหมือนกับคู่สร้างคู่สมเลยนะ ครั้งแรก นะ ครั้งแรกที่มาเจอกันเนี่ยเหมือน support เหมือนดูแลกัน เป็นภรรยาเป็นสามีกัน เป็นครอบครัวที่มั่นคงอบอุ่น นะคะ วันดีคืนดี10ดาบ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บอกให้รู้เลยว่า เฮ้ย ที่ไปทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจเนี่ย ทั้งมือที่สามและคนรักเก่าคุณที่ไปแย่งชิงภรรยาสามีของคนอื่นเข้ามาเนี่ย รู้ไหม นะ จากที่ชีวิตของตัวเองเนี่ย มีเงินมีทอง นะ มีกินมีใช้ นะ มีฐานะร่ำรวย แล้วไปทำผิดศีลข้อ3 รู้ตัวบ้างไหมว่าตัวเองทำผิดศีลข้อ3แล้วชีวิต วิบัติขนาดเนี้ย ชีวิตเรียกว่าชิบหายขนาดเนี้ย เป็นเพราะวิบากกรรมในเรื่องของความสัมพันธ์นี่แหละ อยากได้ครอบครัว อยากได้คู่รักคนรักมา ป้าข้างบ้านบอก นะคะ คือเหมือนกับ อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะอาจจะมีญาตินะคะหรือว่าคนรู้จักเนี่ยเตือนแล้วก็บอกแล้วนะเฮ้ยวิบากกรรม เนี่ยผิดศีลข้อ3เนี่ยมันมีจริงนะจะทำจริงๆหรอ จะเอาของเขามาจริงๆหรอนะคะประมาณเนี้ยนะคะไม่กลัวกรรมเลยเหรอนะท้ายที่สุดเป็นไงล่ะ นะชีวิตระทมทุกข์ทรมาน และป้าข้างบ้านก็บอกว่าทีนี้อ่ะพอมันเจอกรรมแล้ว เจอวิบากกรรมเจอปัญหาชีวิตแล้วนะจากที่เคยคิดว่าเจอคนที่ดีเจอคนที่ใช่ นะเจอคนที่จะมาทำให้ชีวิตมีความสุขนะคะ กลับไปเจอวิบากกรรมไง เจอปัญหาไงนะคะ ทีนี้แล้วก็อยากจะหนีอ่ะหนีไม่ได้แล้วนะเหมือนถูกกักขัง นะเหมือนอยากจะไปก็ไปไม่ได้อะนะคะเจอคู่เวรเจอคู่กรรมเนี่ย พอเหมือนกับว่าชีวิตตกต่ำย่ำแย่ปัญหาชีวิตเนี่ย มันก็โทษใครไม่ได้นะต้องโทษตัวเองวิบากกรรมมันทำงาน นะคะประมาณนี้ป้าข้างบ้านบอกวิบากกรรมทำงาน เคยถามเคยพูดเคยบอกเคยเตือนแล้ว ไม่ฟังเองไม่ใช่เหรอประมาณที่แบบป้าข้างบ้านหรือว่าคนรู้จักกับมือที่สามนะ บอกว่าฉันก็เคยเตือนฉันก็เคยบอกเธอแล้วนะ ว่าจะทำอะไรเนี่ยนะคิดให้มันดีๆก่อนนะ เนี่ยวิบากกรรมมันรุนแรงนะเขาเป็นครอบครัวอยู่ดีๆเขาเป็นภรรยาเป็นสามีกันอยู่ดีๆเธอไปเอาของของเขามาเนี่ย เธอไม่รู้เลยเหรอวิบากกรรมผิดศีลข้อ3เนี่ยมันหนักแค่ไหน นะมันหนีไม่พ้นหรอกนะมันต้องชดใช้ในภพนี้ชาตินี้แล้วมันรุนแรง นะคะแล้วก็คือหนีไม่พ้นด้วย นะมันเป็นกรรมที่ค่อนข้างเนี่ยหนักหนาสาหัสนะคะคือเหมือนกับว่าต้องต่อสู้ต้องอดทนนะคะต้องถูกคนครหานินทาต้องถูกคนรังเกียจนะคะต้องเหมือนศัตรูมีศัตรูเยอะแยะมากมายนะคะมีปัญหาชีวิตเยอะนะคะป้าข้างบ้านบอกมันคือกรรมนะ มันหนีไม่พ้นนะ แล้วมือที่สามทำไงมือที่สามบอกว่า จะยอมรับในสิ่งที่ทำจะยอมรับในสิ่งที่เลือกนะคะก็ต้องเหมือนกับดูกันไปอ่ะประมาณเนี้ยในเมื่อเลือกแล้วมือที่สามบอกนะคะ บอกป้าข้างบ้านก็เลือกแล้วเนี่ยหนูก็เหมือนกับ คือ หนูไม่รู้หรอกว่า คนรักเก่าของคุณเนี่ยเหมือนไม่ใช่ที่จะมีแค่มือที่สามเพียงคนเดียวมาก่อนหน้านี้มีทั้งคุณนะมีทั้งคนอื่นๆคนเก่าๆที่เขาทำร้ายหักหลังมาเยอะแยะมากมาย จนเหมือนกับว่าคือกรรมมันหนักอะนะทำร้ายคนอื่นมาเนี่ยมีลูกมีครอบครัวมีภรรยาสามีมาก็ไม่เคยรับผิดชอบใครเลยสักคนเอาแต่ตัวรอดเพียงคนเดียว นะคะความสุขใส่ตัวเพียงคนเดียวท้ายที่สุดเป็นไง นะคะ เจ็บไข้ได้ป่วยมา คนที่จะต้องมารับแบกรับภาระคือมือที่สามนะ มือที่สามต้องมาคอยดูแลมาคอยช่วยเหลือ ทั้งในเรื่องของการเงินหุงหาอาหารทำกับข้าว ก็เพราะรักไง นะมาเจอตอนที่แบบเหมือนกรรมมาจัดหนักคนรักเก่าของคุณเลย คือเหมือนกับต้องนอนติดเตียงเลยอะนะสุขภาพร่างกายนะเหมือนกับว่าคือเจอกรรมหนักอะแล้วมือที่สามเนี่ยคือต้องทนทุกข์ทรมาน ชดใช้วิบากกรรมเลย ดูแล นะดูแล ร่างกายนะคะ คือเหมือนกับว่าจะไปพูดจะไปบอก จะไปขอความช่วยเหลือไม่มีใครเห็นอกเห็นใจนะลำบากการเงินขัดสน นะมือที่สามจะต้องดิ้นรนเนี่ยหาเงินหาทอง หาอยู่หากินให้กับคนรักเก่าของคุณ ซึ่งป้าข้างบ้านก็บอกแล้ว นะคะป้าข้างบ้านบอกว่าคือมันก็ต้องทำใจอะ ในเมื่อเลือกเขามาแล้ว เลือกมาอยู่ด้วยกันแล้วนะอยู่ด้วยความรักแม้คนรักเก่าของคุณเนี่ยในช่วงเวลาที่อยู่กับมือที่สามก็ไม่เคยซื่อสัตย์ไม่เคยมีความรักไม่เคยมีความจริงใจให้ นะคะแล้วก็ไป ทำทุกอย่างเลยให้มือที่สาม ทุกข์ทรมานเสียใจไม่เคยช่วยเหลือเลยนะประมาณนี้นะคะ และป้าข้างบ้านพูดอะไรอีก โอ้ยป้าข้างบ้านบอกว่า มีปัญหาอะไรเนี่ย คือเหมือนจะไปทำบุญวัดไหนก็เหอะ จะไปทำบุญจะไปถวายสังฆทานจะไปขอความช่วยเหลือหรือว่าจะขยันทำมาหากินแค่ไหนก็ตาม เหมือนหนีไม่พ้นวิบากกรรมนะ เพื่อนสังคมประนามหยามเหยียดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ช่วยเหลือ ไม่สนใจลำบากปัญหาการเงินนะก็ดูแลกันไปแหละก็เลือกกันแล้วไม่ใช่เหรอเลือกไปอยู่ด้วยกันแล้วอารมณ์นี้ป้าข้างบ้านบอกนะว่าก็รักเขามากไม่ใช่เหรออยากได้เขามากไม่ใช่เหรออุตส่าห์แย่งชิงมาเนี่ยพอได้แล้วเป็นไงอะนะได้แล้ว ก็ต้องดูแลกันไป ได้แล้วก็ต้อง support กันไปมีปัญหาอะไรก็ช่วยเหลือกันไป ท้ายที่สุดแล้วนะ คงจะเหมือนกับว่ามันก็จะสิ้นสุดในเรื่องของกรรมสักวันหนึ่งนั่นแหละนะคะประมาณนี้เหมือนมือที่สามก็ต้องยอมรับนะในสิ่งที่ตัวเองเลือก นะแม้จะเหมือนกับว่าคือเหมือนลำบากในเรื่องของการเงินลำบากการใช้ชีวิตลำบากที่ต้องดูแลคนรักเก่าของคุณนะบางคนบางท่านคือแบบป่วยไม่สบาย นะก็ต้องเหมือนกับดูแลตัวเองด้วยแหละหาเงินหาทองหากินหาใช้หาค่าใช้จ่ายนะค่าบ้านค่ารถนะคะดูแลกันไปอ่ะประมาณเนี้ยเพราะว่าเป็นครอบครัวแล้วไงเลือกแล้วนะคะบางครั้งเนี่ยก็รู้สึกโกรธรู้สึกโมโหรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองเลือกมาเนี่ยมันอะไรก็ไม่รู้นะคะมันเหมือนเลือกภาระมานะมีลูกด้วยกันแล้วนะก็ยังมีผัวมาเป็นลูกอีกมีภรรยามาเป็นลูกนะคะเดี๋ยวก็ขอเงินเดี๋ยวก็ขอนะเหมือนชีวิตของมือที่สามเนี่ยจะต้องชดใช้อย่างหนักเลยนะกับการที่แย่งชิงคนรักของคุณไปนะคะแล้วป้าข้างบ้านบอกว่าเป็นไงล่ะ <laughs> แทนที่จะได้หัวหน้าครอบครัวที่ดีไปนะ ได้ลูก ได้คนป่วย ได้คนนอนติดเตียงนะ ได้ไปเอาอกเอาใจดูแลนะคะ แล้วก็ไม่เหมือนกับไม่สามารถจะทำมาหากินได้อะเหมือนได้ภาระไปนะคะ ต้องเลี้ยงลูก ต้องเลี้ยงสามีอีกนะ สามีป่วยติดเตียงนะ ประมาณเนี้ย สุดท้ายแล้วก็เหมือนกับคือปริปากบ่นไม่ได้อะนะในสิ่งที่เลือก อันนี้คือน่าจะเป็นบั้นปลายชีวิตหรือว่าตอนนี้เวลานี้นะ เหมือนกรรมนะคะในบางสิ่งบางอย่างที่ตัวของคุณเนี่ยอาจจะไม่เคยได้รับความยุติธรรม หลังจากที่คนรักเก่าของคุณเนี่ยทิ้งคุณไปนะคะแล้วก็ไปอยู่กับมือที่สามนะช่วงเวลาที่คุณเหมือนตกระกำลำบากเนี่ย ป้าข้างบ้านก็จะบอกกับมือที่สามเหมือนกันว่า มันก็เหมือนกันนั่นแหละ ในช่วงเวลาที่เธอแย่งชิงภรรยาคนรักของเขาไปเนี่ย แล้วเขาก็ต้องลำบากไง เขามีลูกมีเต้า มีภาระมีหน้าที่ต้องดูแล รับผิดชอบแล้วเธอไปเอาของเขามา เนี่ยแล้วช่วงเวลาที่เขาจะต้องเจ็บปวดเสียใจเนี่ย พวกเธอมีความสุขนะ พวกเธอต้องชดใช้ให้กับคนรักเก่าภรรยาเก่าสามีเก่าเขานะแล้วสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วพวกเธอก็หนีกันไม่พ้นเนี่ย ต้องชดใช้วิบากกรรมเนี่ย พิกลพิการนอนติดเตียง หรือแม้กระทั่งในเรื่องของความสัมพันธ์ third party เธอก็ต้องตรอมใจ เธอก็ต้องทุกข์ใจเหมือนที่ภรรยาหลวงเขาเจอนั่นแหละนะนี่คือสิ่งที่ป้าข้างบ้านแล้วก็นะคะ แวดวงสังคมที่รู้จักกับมือที่สามแล้วคนรักเก่าของคุณเนี่ยเขาพูดกันนะมันก็เป็นซะอย่างเงี้ยแหละนะคะมันไม่ต้องรอชาติหน้าหรอก มันรอชาตินี้เลย มันเห็นชาตินี้เลย นะคะ ประมาณที่แบบซุบซิบกัน นินทากันนะคะ เหมือนทุกคนเข้าข้างคุณหมดเลย ทุกคนเหมือนเห็นอกเห็นใจคุณอะนะแล้วก็รับรู้ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณลำบากยังไงบ้าง แต่พวกเขาสองคนเสวยสุขนะคะแต่พอมาถึงณวันหนึ่งพวกเขาจะต้องชดเชยวิบากกรรมที่ทำกับคุณนะคะ ซึ่งเขาจะหนีไม่พ้นในเรื่องราวแบบนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่ป้าข้างบ้านและคนรู้จักของคนรักของคุณกับมือที่3พูดถึงพวกเขากันนะคะ กด subscribe ไลค์แชร์รับพลังงาน ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ